หลายคนเนี่ยเจอสมการหลายชั้นเนี่ยทำไม่เป็นสมการหลายชั้นคืออะไร ก็คือสมการที่มีทั้งเครื่องหมายบวก ลบคูณหารเนี่ยซ้อนกันอยู่ในสมการเดียวกันอ่ะหลักการในการทำก็คือให้มองตัวแปรเนี่ยนะเปรียบเสมือนทองก็คือโจรเนี่ยจะขโมยทองใช่ไหมมันแล้วค่อยๆพังกำแพงไปทีละชั้น จนกระทั่งว่าไปเจอทอง เราลองมาดูตัวอย่างกัน นักเรียนครับตัว x ตัวเนี้ยก็คือทองที่เราต้องการจะหา โจรเนี่ยค่อยๆ พังกำแพงทีละชั้นไปหาตัวแปร x นักเรียนสังเกตเห็นว่ามันมี สาม กับมีลบสิบสี่ อยู่ เราต้องถอดตัวที่มันอยู่ห่างที่สุดออกไปก่อน ก็คือทลายกำแพงตัวที่อยู่ห่างที่สุดออกไปก่อน ตัวที่อยู่ห่างที่สุดมันก็คือ สาม ถูกต้องป่ะ เราต้องกำจัดมันโดยการย้ายไปหารใช่ไหมเราจะได้เป็น x ลบสิบสี่ เท่ากับอะไร เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด หารด้วยอะไร หารด้วยสามเนี่ยย้าย สาม มาหาร โอเคป่ะ หารได้เท่าไหร่ หารได้ เก้า จากนั้นเนี่ยเรามาดูว่าไอ้เจ้า x ลบสิบสี่ เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่ตัว สิบสี่ ตัวสุดท้ายแล้ว เราต้องทำอะไร ย้ายไปบวก ย้ายไปบวกเราจะได้เป็น x เท่ากับ เก้า บวก สิบสี่ นะ ซึ่งค่าที่ออกมา x ก็คือเท่ากับ ยี่สิบสาม เนี่ยเราต้องค่อยๆ แกะออกทีละชั้นทีละชั้นนะครับผม